ก็สวัสดีครับผมวันอาทิตย์ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะวันนี้ผมก็มานอกสถานที่ผมไกลนิดนึงนะครับอยู่ที่ โคราชนะผมจังหวัดโคราชนี้ก็ใช้สถานที่นะเป็นบิ๊กซีนะบิ๊กซี เขาเรียกว่าอะไรอะนครราชสีมาสองหรือว่าไงเนี่ย ครับผม นี่ก็เป็น Honda City นะครับ ก็มาติดตั้งนะชุดพับกระจกมองข้างผมก็จะเป็นอะไรที่ผมเตรียมมานะครับผมเป็น มอเตอร์พับคู่หนึ่งชุดสายไฟแล้วก็สวิตช์ กับปลั๊กนะ ก็มีเพิ่มไฟเลี้ยวด้วยผมก็จะเป็นไฟเลี้ยวคู่หนึ่งนะ ฝาครอบนะทำสีมาเรียบร้อยนะครับนี่ก็จะเป็นฝา ฝาเดิม นะก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดิมพับมือนะ เป็นตัวพับมือปรับเลนไฟฟ้าได้นะครับอันนี้ฝั่งนี้ผมแกะฝาออกไปละ นี่นี่ ก็จะเป็นแกน พับมือแบบนี้นะก็จะเปลี่ยนใส่ พับไฟฟ้าเข้าไปนะก็ใช้กระจกเดิมนะผม นี่สวิตช์ก็จะมีแค่ปรับเลนอย่างเดียวนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยผมก็จะรีวิวให้ชมนะครับ ครับผมช่างกอบนะก็มาบริการด้วยตัวเองครับเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวรอชมตอนติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะรีวิวให้ชมนะเป็น Honda City นะครับผมเพิ่มชุดพับไฟฟ้าเพิ่มชุดไฟเลี้ยวนะครับ ไอ้อันนี้ก็จะเป็นระบบพับออโต้นะครับผม ล็อกรถปลดล็อกรถนะฝั่งซ้ายผมยังไม่ใส่ฝาครอบนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูชุดมอเตอร์ไฟเลี้ยวนะ โอเค นี่อยู่ที่โคราชแล้วผมมาบริการให้ถึงที่เลยนะนี่ก็จะเป็นฝาเดิมนะ ฝาเดิมนะผมนี่ก็จะเป็นฝาที่ผมเตรียมไว้นะครับ นี่ฝาที่ผมเตรียมมาทำสีเป็นงานแท้แน่นอนนะครับนี่ เป็นงานแท้ทำสีใหม่นะผมอันนี้ซับล่างนะต้องใช้ฝาต้องใช้ของเดิมมันนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกระจกนะผมก็จะเป็น ตัวมอเตอร์ผมที่ใส่เข้าไปนะครับผมไฟเลี้ยวนะสวยงาม ก็ใช้มือพับได้นะผมไม่ต้องกลัวนะ ว่ามันจะพังนะครับ ก็ใช้มือพับได้นะครับ เดี๋ยวดูข้าง ขวานะผมข้างขวาที่ผมใส่ไฟเลี้ยวเข้าไปนะผมก็เรียบร้อยนะครับผมสวยงามนะ นี่ล็อกรถ จบก็ ครับเก็บให้นะครับ นี่ผมสวิตช์แล้วผมก็เปลี่ยนให้ไปแท้ตรงรุ่นเลยตัวนี้ก็จะมีไฟด้วยนะ เนี่ยเวลาเปิดไฟหรี่ก็จะมีไฟสีขาวอ่อนๆนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นการสั่งพับ จากข้างในรถนะซ้ายขวานะครับผม ปรับเลนกระจกผมก็ ใช้งานเหมือนเดิมนะผมตอนนี้ก็ สิบโมงสองนาทีผมมาถึงตรงนี้ก็ประมาณเก้าโมงนะใช้เวลาติดตั้งไป หนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยผมเดี๋ยวคิวต่อไปนะผมด่านขุนทดนะ วันนี้ก็มาโซน โคราชนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวนะ นี่ผมสวยงามนะผม ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี แท้นะครับ ข้างซ้ายนะ โอเคเดี๋ยวข้างซ้ายก็ใส่ฝาครอบแล้วก็ส่งงานได้เลยนะผมอันนี้ก็จะเป็น ตัวพับมือนะผมแกนพับมือเดิมก็เปลี่ยนนะครับผม โอเคนะก็เรียบร้อยนะครับผม สนใจก็ติดต่อผมช่างก๊อฟนะมาบริการด้วยตัวเองเหมือนเดิมนะผมจากไกลจากไกลนะ โอเคนี่อยู่ที่บิ๊กซีโคราชนะผมก็ขอบคุณสถานที่ด้วยผมวันนี้ ขอบคุณครับ